สำหรับคลิปนี้เรายังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันต่อค่ะ ในคลิปนี้แม่บีพาเดินเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติกองแก้วเขาใหญ่ เส้นทางข้างหน้าจะสวยแค่ไหน ป่าอุดมสมบูรณ์เพียงใด และจะมีอุปสรรคอะไรรอเราอยู่ ไปชมกันเลย
น่าจะถึงปลายทางแล้วแหละ
300 เมตร เนี่ยถึงแล้ว เนี่ยจุดเช็คอินเขาที่เนี่ย ศูนย์อาหารด้วยก็เป็นใจกลางเลยตรงเนี้ย ป่าจีน
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อะไร27 องศาเนี่ยนะไปดูในช้างอะไรนะเขามีอะไร ข้างใน
รูปปั้นเฉยๆ
จอดตรงไหน
ไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่น้ำตกนะ
อะไรนี่น้ำตกตรงไปเนี่ย มันเขียนว่าให้ตรงไปเห็นไหมนะน้ำตกกองแก้ว อ่ะ
ดูป้ายฮะ ป้ายชี้ว่าน้ำตกกองแก้ว จะมีอะไรไปดูกัน
ก็ใส่แล้ว
วิผีเสื้อเกาะแม่เมื่อกี้
ไหน
ตรงเนี้ยมันเนี้ยมันไปแล้ว ไป ก็ เดินไปทางนี้นะคะ
เฮ้ยน้ำพุอยู่ตรงนั้น
น้ำพุที่ไหนอ่านใหม่
อันนี้อะไรอะแม่
บออานอบานไม่โท
บ้าน
ผออะกอ
ผัก
พัก
บ้านพักนี่น่ะ
ขอเอา
หอเอาเหา
หอยอไอใหญ่ไม่เอก
ย่าย
บ้านพักเขาใหญ่
บ้านพัก
เขาใหญ่
ไปน้ำตก
หน่อยก็ไม่ได้หนังสืออ่านไม่ออก
คนบ้าน
นี่ไงน้ำตกกองแก้ว
จับสิ
แล้วก็ทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ อุ๊ยได้ยินเสียงน้ำยัง เหมือนจะอลังการเนาะ
ตรงนั้นไหม
เรา
เธอเดี๋ยวก็ตกอ่ะ
อืม เออ
ลื่นนะมันเป็นน้ำลื่นดินเหนียวระวัง เดินดีๆนะบอกให้ลื่นล้มปวดแตกเลยนะ
มอสเต็มเลย
สนุกดีอ่ะผจญภัย
แม่มอสทำมาจากอะไรอ่ะ
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้ว อยู่ใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมากที่สุด ระยะทางสั้นที่สุด สภาพทางเดินสะดวกที่สุด สามารถเดินได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่หรือไกด์นำทาง เริ่มต้นด้วยการเดินบนสะพานแขวนที่โยงข้ามน้ำลำตะคอง ทำให้รู้สึกตื่นเต้นหวาดเสียวน้อยๆจากการทรงตัว บนพื้นที่สูงเหนือน้ำ แล้วจะเห็นด้วยตาของตนเองเลยทีเดียวว่า ป่าดงดิบที่สมบูรณ์นั้นมีสภาพเป็นอย่างไร มีต้นไม้ใหญ่ ไม้เล็ก ไม้พุ่ม ไม้เถา ไม้อิงอาศัย เช่น เฟิร์น กล้วยไม้ และไม้พื้นล่าง หมาก หวาย ขิงข่า เตยหนาม เป็นต้น แต่ทางเดินที่บีพามาวันนี้นะคะ จะเป็นสะพานแขวนช่วงน้ำตกกองแก้วค่ะ เราเดินย้อนไปนะคะ วันนี้เดินได้ไม่ทั่วนะ ก็เลยเดินให้ดูในระยะทางสั้นๆค่ะความสำคัญของน้ำตกกองแก้วนะคะ เป็นสายน้ำในป่าดงดิบที่เริ่มต้นจากบริเวณเขาสามยอด ผ่านน้ำตกกองแก้วนี้แล้วจะต่อไปยังน้ำตกผากล้วยไม้ เหวสุวัต เหวไซ เหวประทุน ออกจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านอำเภอปากช่องไปอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ไหลลงโคราชไปบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และลงน้ำโขงที่อุบลราชธานี มีป้ายสื่อความหมายแนะนำป่าเป็นระยะระยะ การแต่งกายในการเดินป่าก็มีส่วนสำคัญนะคะ อย่างวันนี้พวกเราไม่ได้เตรียมตัวมาเดินป่ากันเลยนะคะ ก็เลยมาแบบในชุดสบายๆค่ะ เพื่อการชมธรรมชาติที่สนุกสนานและให้ได้อรรถรสที่ดีนะคะ ควรเตรียมอุปกรณ์ในการเดินทางสำรวจดังนี้นะคะ กล้องหรือโทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการถ่ายรูปบันทึกภาพนะคะ สมุดบันทึกหรือน้ำดื่มค่ะ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือรองเท้าผ้าใบค่ะ ยิ่งเป็นช่วงฤดูฝนด้วยแล้ว ยิ่งอันตรายนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราเดินเนี่ยมันจะมีมอสมีตะไคร่นะคะ แล้วเราก็จะลื่นมากๆเลยล่ะค่ะ บางทีก็จะมีตัวทากด้วยนะคะ เห็นนักท่องเที่ยวบางท่านนะคะ ก็โดนทากดูดเลือดด้วย เพราะฉะนั้นรองเท้าคือสิ่งสำคัญค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปค่ะ เพราะว่าการแต่งกายเราไม่เหมาะสมในการมาเดินป่านั่นเอง ดูพี่โชสิคะใส่กางเกงขาสั้นนี่เดินคันตลอดทริปเลย <laughs> แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ ทั้งวิวทั้งบรรยากาศคือเยี่ยมและดีและสุดยอด The best มากๆเลยเลยค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ แม่บีขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะคะ ไม่มีคนเลย มีแต่ป่าและธรรมชาตินะคะ ขอสูดโอโซนให้เต็มปอดหน่อย ระหว่างเดินก็ลุ้นไปนะคะ ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะคะ นั่นไงว่าแล้วก็เจออะไรแวบๆค่ะ
อะไรอ่ะ
ลองทายสิคะว่าตัวอะไร
วันนี้มันคืออะไร ถ่ายรูปกินปลา ถ่ายรูปอันนี้มันคืออะไร จระเข้เหรอ จระเข้หายตัว
ถึงแล้วล่ะค่ะปลายทางแต่จริงๆแล้วตรงนี้คือทางเริ่มต้นค่ะ
ถึงทางออกแล้วนะคะ หายตื่นเต้นกันหรือยัง
เคยจริงเต้นสิ
พี่โชยังติดใจนะคะ ยังอยากจะเดินต่ออีกนะ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันค่ะ
ไปตรงนี้ดิ
ไป
ไปตรงนั้นดิ
ไม่ไปแล้ว มันก็ไปวนที่เดิมนั่นแหละ
พี่เดี๋ยวโอ้เดินเบาๆ
เดินเลยเดินเลยมันรับน้ำหนักได้เยอะ
รู้เลยตอนนั้นดูคลิปนางสาวไทยแล้วมายืนถ่ายสะพานแขวนเนี่ยแหละ ตกพึบลงไปทั้งแผงเลย
เดินดูไม้ด้วยไม้มัน
ถอดอีกใส่หนึ่ง
เดินดีๆจับแม่ไว้เดี๋ยวมันตก แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องละ
เรื่องไหลใหญ่เลยเนี่ย
มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็เกิดอาการเฟลหน่อยๆเนาะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุหกล้มตรงสะพานนะคะ เพราะเป็นพื้นต่างระดับ และมีเจ้าหน้าที่นะคะ ได้มาสอบถามว่าเป็นอะไร ไอเราก็นึกว่าเขาจะพาเราไปทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พาไปล้างแผลอะไรอย่างนี้ เปล่าค่ะ
เป็นไงลูก
ถามเฉยๆ
เจ็บไหม ไม่เจ็บ
ก็เกือบทำให้เราถอดใจนะคะ ว่าเราจะไม่ไปต่อแล้ว ตัดสินใจจะกลับบ้าน แต่ น้องมีหัวใจที่สู้มากเลยล่ะค่ะ ติดตามชมกันต่อในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย